เตียงที่นอนบ้านแอนอ่ะก็ดี ที่มีแอนไปเดินนี่แหละงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์นี่แหละ เฟอร์นิเจอร์แฟร์เราไปเดินที่เมืองทองเนาะ ก็ไปแล้วก็ไปเลือกแล้วไปกลับไปนอนเบิ้งนี่แหละก็ไปลองเตียงเลย แบบ ก็ไปเจอที่นอนที่แบบ ในราคาโรงงานจริงๆถูก ถ้าปกติถ้าซื้ออ่ะ
คงแพงกว่านั้นเป็นแสน
อุ้ยแสน จริง
คุ้มอยู่วันนั้นไปเดิน
แต่ทั้งเตียงแล้วก็ที่นอนอ่ะประมาณ30,000 30,000 35,000
แต่ได้ข่าวว่ามันสูงเกินไปใช่ไหมคะ
สูงอยู่แต่ว่า แอน คือมันสูงเพราะว่าเตียงมันสูงเนาะมันเป็นเตียงมันไม่ได้ตั้งพื้นมันมีขามันอีกแล้วก็ที่นอนอ่ะมันก็เป็นเสริม topper ขึ้นมาอีกมันก็เลยสูงไปอีก
นี่
แต่ข้อดีคือห้องเรามันโล่งเพดานมันก็สูงอยู่ เตียงสูงก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ข้อเสียคือมันตกแล้วเจ็บใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่เจ๊
อ๋อ
ยังไงพี่ตก
เกือบเป็นข้อหัก
เชื่อไหม
ตาย
ลงไปเอาเฮาเลย
ลงแล้ว
ไปหัวก่อนนะก็ตกก่อนแม่ไปหัวก่อนเหรอ
เอ่อ พอ พ่อจะเริ่มประกล้าถามต่อ ก็เลยลืมเลยเห็นปะ
ไม่แล้วมันแบบด้วยความที่ว่าเรามีหมอนอิงอ่ะ มันสองใบใช่ไหมแล้วก็อีกหมอนหนุนจริงๆอีกใบหนึ่งมันก็เลยคล้ายๆว่ามันจะกินพื้นที่ป่ะล่ะเวลาแบบเหมือนปลายเตียงอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ค่อยมีพื้นที่เหลืออะไรเท่าไหร่
อืม
ล้อไม่ล้อเลื่อนไหมคะ
แต่สิรุนแรงโพดนะ จะมาตกเนี่ย แล้วมันรอยยิ้มเด้อ กายกรรมเลยมือหนันตีลังกาเลย
มันเฮ็ดอีหยังกันคือได้ตีลังกา
นอนจับมือคือได้ตีลังกาลงจังซั่นละนอนพลิกแห้งหลายพลิกกิ้งแห้ง
เข้าไปไหน
ไม่ใช้ stand-in ไม่ใช้ตัวแสดงแทน ทีนี้ด้วยความที่ว่า เตียงนอนที่แรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันไม่ดีวะอะไรเงี้ยแล้วก็หาข้อมูลว่าจริงๆแล้วอ่ะเตียงนอนหรือที่นอนสูงอ่ะยิ่งดีเขาก็บอกว่ามันยิ่งดีอะไรเงี้ยมันเป็นฮวงจุ้ยของนอนยังสิก็เลยว่าก็โอเค
อ่า
ที่นอน มันก็ไม่ได้นิ่มมากมันพอดีพอดีแล้วที่สำคัญคือแบบถูกด้วยแล้วก็ได้ มีนามบัตรอยู่นะคะแบบว่าใครอยากได้โซฟาก็ถูก
เอาคือขายของมานี่
ไม่น่าละบอสเขาถึงบืนตายแล้วบอกเตียงเราสูง
เอามีหมอนรองบอกแต่ยังมามีหมอนหลายใบ
อ่า
อันตรายเนาะจ้าต้องเตียง
บัดนี้วางสิล่ะเจ้าเยอะไปหาบอกสู้คนฟังเด้อคนนะ
แต่ตัวเองเป็นคนพูดเองอ่ะเข้าใจปะเออ ขาสีฟ้ามาจากตกเตียง
พี่รุด
อะไรเลย
ภาพยังติดตาอยู่เลยอ่ะ
นี่
อุ้ยอุ้ย
ตัวเองอยู่ข้างบนตัวเองก็ไม่ดูเนาะว่าเขาใกล้จะตก
แล้ววันต่อมาบอกว่าตัวเองไปซื้อโซฟามาไว้ปลายเตียงเลย
อุ้ย
บอยคอยไปเสื่อน แนวมาไว้เพราะว่าเตียงมันแบบมันเพราะมันสูงแล้วมันก็แบบ คือจังมาล่ะหมอนมันกินเหนือทีมากสิ แอนเราเป็นคนนอนดินไงนอนดินไปนอนดินมันก็เลยโต
พี่อยู่ข้างบนทำไมพี่ไม่ช่วยแกดูล่ะ
เออทำไมไม่เอามือ
ทำไมพี่ไม่บอกว่าแกจะหล่นพี่อยู่ข้างบนแล้ววะ
ก่อนที่จะล่วงลงไปทำไมไม่ดึงไว้อ่ะ รับ
มันสิดึงมันดึงบ่ทัน
อ๋อ
อ๋อ